สวัสดีค่ะ วันนี้สองยายพามากินข้าวกับลาบหมูค่ะ ลาบหมู ใส่ทั้งตับ ใส่ทั้งเครื่องในค่ะ ใส่หลายอย่างผักแล้วค่ะเนาะ ยาลีด มะระค่ะ ขี้นก อันนี้เขียวตะแหล หัวหอมค่ะ นะคะ อันนี้ผักซีค่ะ ผักซี ผักซีเฮา อันนี้อันยอดบักกอกแล้วค่ะ เก็บอยู่ข้างบ้าน อยู่บ้านนี่แหละค่ะ อันนี้ก็ผักกาดหิน นี่ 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 แล้วก็ผักแพว โอ้ย ผักหลายอย่างค่ะ มา มา พี่น้อง มา มา นี่มาบักหล่า มากินข้าว แล้วแล้ว อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ อายหวนหวนอยู่ ขออนุญาตใส่ช้อนนะคะ เพราะว่ามือเจ็บค่ะ กินมือบ่ได้ค่ะ ข้าวเหนียวข้าวใหม่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย หิวหิว มาได้ก็ได้ หาแต่แนวเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ฝากทิ้งค่ะ
จะต้องเลือกเป็นไอ 5 ข้อ 7
เข้ากันดีดี น้ำบักกอก พี่น้องเอ้ย มันเข้ากันครับ ครอบครัวก็แบบไปกินหรอกค่ะ คุณบ่มัก เป็นไดเอท
หัวหน้า มาแต่แม่
ครับ มาเด้อ มาเด้อ
เอา มื้อนี้เป็นหยังคือบ่นั่งบนโต๊ะ
ฮะ
คือบ่นั่งบนโต๊ะคะ
บนโต๊ะไหน
เอา โต๊ะกินข้าว โต๊ะคือบ่นั่งบนพื้นคะ
มันมองไม่เห็นค่ะ มันมืด มาหาแสงไฟ ยุงอะไรอะไร
นี่ว่า
ครับ
ดูคุณตีกันหมดเลย เคลียร์เลย
เอา
ตุบตับตุบตับอยู่
เอา เป็นหยังครับหัวหน้า
แซ่บ
ก็คือบ่จัดการหัวหน้า
แซ่บไหม ลูกหลานก็ตีกันค่ะพี่น้องเอ้ย
จั่งซี้ล่ะ มีหลานน้อยมันก็สิได้ยินเสียงแน่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ว่าครอบครัวใดแหละ <laughs> มันสิมุดถ่ายแบบบ้านๆแหละพี่น้อง มันก็มีแน่แหละเนาะ คงมีลูกมีหลานน้อยจั่งซี้ล่ะ จ้างหัวมันตกปล่อยมันตีกัน งาก็กินไป อย่าดราม่าเลยพี่น้องว่าบ่เบิ่งหลาน เบิ่งอยู่ค่ะ พ่อเขาเบิ่งอยู่ แต่สิว่า โอ๊ย ยายนี่ เฒ่าหลานตีกันก็ยังสิบ่
กับข้าวเฮ็ดให้กินแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว หลานยังนกนิ้วให้พุ้นเด้ เฮ็ดลาบหมูให้เขากินน่ะ
มีพ่อเขาเบิ่งอยู่จ้า ย่าจึงได้กินข้าว บ่แม่นว่ากินแต่ข้าวบ่เบิ่งหลานตีกัน บ่แม่นเด้อจ้า พ่อนางเบิ่งอยู่
นางย่างกระตุงกันค่ะ แบบนี้ยัง ผัก ผักออกมาเป็นถั่วเลยค่ะ แซ่บ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องทั้งเมืองนอกแน่ เอิ้นทุกคนแฟนคลับ FC ที่น่ารัก
ทุกบ้านมาเลยค่ะ ยายบอกว่าจริง รู้ถือสาเถอะค่ะ แซ่บ
เอาหลานชายคือบ่กินนำป้ามัน
แซ่บ
เออ ไปซอยป้านุ่มนำได้ไหมยัง
ถามสิให้นั่งหม่องใด
นี่เด้นี่ นั่งหม่องนี่
โอ้
เอา มันจังอันนั้นแหม ป้าเธอมาหาแสงไฟแหม ป้าเธอบ่มีไฟแหม ไปแหมหัวหน้า
ไปใส่
ไปกินนำป้าเธอน่ะ โอ้ พูดน่ะ พูดน่ะ บ้านนี้
สองถ้วยแล้ว
บ่กินกันยาวผู้เดียวโลดยาย ปฏิถามว่าเป็นหยังข่อยบ่กิน โอ้ย อ้วนหลายพี่น้อง
อ้วนหลาย
เลยบ่อยากกินข้าวแลงก็เลยให้ยายแล้ว อันนี้กินผู้เดียว
ยายก็อ้วน แต่ยายต้องกิน เพราะยายเฒ่าแล้ว ยายต้องกินค่ะ มา
สิกิ้งไปคือตุ่มล่ะข่อยนี่ ข่อยเลยบ่กินดอก
ยายประกอบกับจะมันแซ่บหลาย นั่นแม่บักหลักกินข้าวเลยแซ่บพี่อย่างตัว เดี๋ยวที่บอกวิธีแล้วค่ะ ล้างใส่ด้วยไม่กิน ล้างแป้งมันนี่แหละค่ะ แล้วก็
มันใส่สไลด์
กรอกใส่น้ำ
กินข้าวนี้
หลานชายเขาเลยพี่น้อง
กรอกใส่น้ำ
เอายับ เอานะ
หลานชายข่อยหิวข้าวแล้วครับ จริงๆ ยังว่าใส่มือบ่ได้ แซ่บ ขออนุญาตใส่ช้อน กาดที่ เอามาเป็นสวนค่ะ ไม่ได้กินมุมมามแล้วค่ะ
ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เด้อสิให้เบิ่งเบื้องหลังในการถ่าย <laughs> พุ่นได้พี่น้อง พุ่น อันส่องไฟให้พร้อม พุ่นใส่โทรศัพท์บ้าน
นี่ล่ะ มีผัวเป็นช่างไฟกับผู้จักใส่ อยู่มืดใส่ตะเกียงอยู่เด้อ
เออ นั่นหลานชายจ่มละบัดนี้
นั่น นี่คือรอบบ้านเลย
มันเป็นไฟ LED มันน่าสิอันนี้เนาะ
มันเป็นฮ่มนี่เด้ บ่เห็นบ่ ฮ่มมันบัง
ฮ่มบัง
ก็คือบ่หุบลง
พวกที่นั่งแต่ราคายามเว็นน่ะ กลับมา
มากอีหยัง
แรดิช แรดิช
ฟังก็คือก็บ่ได้กิน
หัวไชเท้าฝรั่ง
เออ คืออยู่หั่นน่ะ นี่ฮู้จักหั่นน่ะ
หัวไชเท้าฝรั่ง ฝากกันเด้อพี่น้อง เอฟซีทุกคน ไปกินนั่นลาบหมูนำยาย บ่ได้แค่ได้เบิ่งดอก พ่อใหญ่ข่อยมาแล้ว เพราะมันยากหลาย
บ่แม่นมันยาก ก็บอกพี่บอกน้องตามตรงโลดว่า ถึงเฮ็ดถึงถ่าย อันนี้บ่จับมุมกล้องบ่ได้
โทรศัพท์บ่สะดวก
ยายลาวอันนี้บ่ตั้งกล้องตั้งหยัง มันบ่อันนี้ ก็เลยมากินให้เบิ่งอย่างเดียว
ถึงเรียกก็ซื้อเครื่องไม้ให้ดอกเด้อ
คันเว้าเรื่องถืกเลขไผก็หวังคือกันเลยเนาะพี่น้อง
หายตายเถอะ
อ่าแล้วกี่ออกเขาอ่ะ
สองทุ่มนึงอ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ หาผัก เข้ากันดีดี ทั้งผักแพว ทั้งหัวหอม น้องเอ้ย มา เอฟซีทั้งหลาย ทุกบ้าน สู้หูทุกคนค่ะ มากินนำยายเด้อ หลานชายอยากกินลาบหมู จะสั่งให้ป้าเฮ็ดให้กิน ไม่ได้กินโดนแล้วเนาะ จักเดือนเลยวะ
จักแล้ว บ่เคยนับเลยเดียว
ก็ฮะ ร่วมตัวกัน
ตอนแรกว่าสิลาบเป็ดพี่น้อง เป็ดอยู่เฮือนข่อยเหลือสองโต คันสิฆ่าโตหนึ่งก็สงสารอีกโตหนึ่ง <laughs> ข่อยเลยบ่ให้เขาฆ่า
ที่แรกสิซุปบักเขือ
โอ้
ตอนแรกว่าสิซุปบักเขือค่ะ จะดูเปลี่ยนเมนูจังได๋วะ ขอลาบหมูว่าซั่น ลาบ ลาบ บ่ นี่ก็คั่วเอง คั่วเอง เฮ็ดเองหมด ไม่คือเขาหรอกค่ะ มาพะเฒ่า แซ่บแซ่บ
กินนี่มันเดียวพี่ กินซุปบะเขือ
นี่ลาบหมู
อีกแล้ว
เริ่มแข็ง
เห็นบ่นี่ กินลำบากคนไหนเห็นบ่นี่ มันมืดมันค่ำ
เห็นบ่เนี่ย ปวดแขนเลยเนี่ย เฮ็ดให้แหน่สร้าง
เห็นบ่ เห็นบ่ นี่คือรัก
บ่ว่ามื้อนี้ เว้าถึงเห็นความลำบาก เห็นบ่เนี่ย
หลอดไฟเข้าไป
อยากเป็นดาวก็ต้องส่องดาว
หลอดไฟเข้าไปใส่
เอาว่าละหลอดไฟต่อให้
เออ
เอาเป็นแสงสว่างจ้าเลย
เออ
ให้เขาไปอยู่กัน
เออ
ต้องเฮ็ด
ยามใด
ยามใดยามนั่นแหละ
นี่เบียร์ นี่ของนี่เบียร์
เดี๋ยวยายกินแล้ว เราจะไปกินน้ำปานะ พ่อใหญ่ซื้อน้ำปานะมาฝากเรา <laughs> เดี๋ยวปะจิว่า เออ กินข้าวได้แล้วแหละ สิกินได้อยู่บ่
กินได้หมดค่ะ ไม่ต้องห่วง
เอา เพื่อพี่น้องว่าเอากินข้าวแล้วคือสิไปกินน้ำปานะได้
กินได้หมด ไปกินแทนน้ำ
ได้ยินบ่พี่น้อง
เนี่ยแสงสว่างของเขา
เออ แสงสว่างบ่พอ เป็นเมียช่างไฟแต่ต้องเอาไฟมาส่องใหม่ เอาไฟในโทรศัพท์
แซ่บอ่ะ
เอาละ เอาคำโอโอ เอาคำโอโอมาให้พี่น้องเบิ่ง 15 ล่ะ 45 นาทีแล้ว เพราะอันเนาะพี่น้อง มันสิโดนเกินไป
พอแล้วค่ะ
อิ่มบ่อิ่มก็จังไปกินเบื้องหลังต่อ
แซ่บอีหลีว่ะ บ่เคยกินข้าวแซ่บขนาดนี้เด้ แล้วมันกิน ไปกินยาวิตามินถืก มันก็เลยกินข้าวแซ่บ
ได้กินน้ำข่อย กินข้าวอ่ะ
ป้ากับหลานหยอกกัน หลานกัน
แซ่บเนาะ ป้าปลาก็แซ่บแล้ว แซ่บแล้วเนี่ย
เอาละ เอาละ มันโดนไปพี่น้องสิว่า เดี๋ยวจึงไปกินอยู่หลังคลิปเอาเนาะพี่น้อง ให้ยายแล้วลาไป
มื้อไฟดับบ่
ประกาศเด้อ สวัสดีจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ้า จ้าก็ไปทุกบ้าน แต่หังซ่า แต่หังไปค่ะ ไปแทบทุกบ้านเลย บ่มีเว้นค่ะ หังซ่าได้จักหน่อยผู้เฒ่าก็คอยไปคอยมา
แล้ว
ถ้าไปไว้หลายมันสิล่ม
ก็บอกเขาทุกมื้อบ่ได้นอนเว็นแล้วเด้ หลานเนี่ย ขาเบิ่งในหันเบิ่งนี่นั่นน่ะ
หลานชายมัน
ไปทุกบ้าน
ตะกี้นอนเว็นแล้ว บัดนี้บ่ได้เว้น นอนเว็นแล้วบัดนี้
บ่ค่อยได้นอนเว็นแล้วเดี๋ยวนี้
ปันหน้าที่แล้วช่วงนี้
โอ้ย แล่นไปบ้านนั้นบ้านนี้ พี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ สวัสดีจ้า